สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ปีหกห้านะปีขานะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับไป
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีขานของเรานะครับขอให้ทุกท่านนะครับเจริญก้าวหน้าการงานสุขภาพแข็งแรง
วิ่ง วิ่งดิ เอาดูเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีวันปีใหม่พา
เฮ้ย
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
ฤกษ์ยามดีแปรมดีชื่นชม
เฮ้ย ไปจังเนี่ย
ต่างสุขสมนิยมยินดี
กราบวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
อ้าวมาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับและพบกับ
สวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาของเฮียตี๋จัดให้ เนี่ย
ปีเก่าผ่านไป
ครับผม
ปีใหม่เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่
ปีนี้แม่งสนุกสนาน
ใช่ครับ
มีความมันแน่นอน
มีความมันแน่นอน
แล้วเช่นเคย เรารักษาสโลแกนของเราไว้
ใช่
ราคาโจร
ราคาโจร
คันไหนมาแพง ผมขายราคาเกือบทุน
อืม
คันไหนมาถูก เอาราคาโจรจัดๆไปเลย
ใช่
วันนี้มีสี่คัน
สี่คันครับผม
รีวิวสี่คันบรรยากาศมืดหน่อยเพราะว่าเราฉลองปีใหม่กัน
อืม ครับ
นะก็ สวัสดี เพื่อนๆทุกคน นะมิรักแฟนเพลงที่เคารพรักทั้งหลาย
<laughs> ครับผม
วันนี้กระผม
อืม
นะเฮ้ย นะ มีสี่คัน
ใช่สี่คันจากสี่ค่ายเลย
สี่ค่ายเลยเหรอเฮ้ย
สี่ค่ายสี่ค่ายเลย
ไฟมันมืดหน่อยวันนี้เดี๋ยวเช้าจะรีวิวเป็นคันๆไปใครอยากได้อะไรนะทักมา
อ่ะ ครับ
วันนี้นางฟ้าทั้งนั้น
ใช่
Yamaha r3 ปี สิบห้า Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบ Ducati Monster 821 ปี สองพันสิบห้า และคันสุดท้าย เจ้ารถกระแสของเรา
เจ้าดาวค้างปี
Z800 ปี สองพันสิบห้า
ครับผม
เริ่มที่คันแรก
อืม
Yamaha r3 นี่น้อง น้อง เอ็ม เอ็มถือไฟตามให้พี่หน่อย ไฟยังไม่เสร็จ
ยัง
ยังหมุนอยู่
ยังหาปุ่มอยู่
น้องป้ายแดง ไม่ เจ็ดพัน โล สีเดิมช่ำๆสวยทุกจุด มาพร้อมท่อ slip-on ปลายคาร์บอน นะ
ไม่เจ็ดพัน
ไมล์เจ็ดพันหกโอ้โห
ไม่เจ็ดพันหก
ตั้งแต่ขายมาในคันนี้แม่งสวยสุดแล้ว
ใช่แม่งใหม่อันเนี้ย
ไม่จริง นะ อ่ะ
เอา
ไฟดับ
ไฟ
ดับไปแล้วไอ้ทิศ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็น
โอ้
โลกอะไรของมึงเนี่ย
ได้
ทีนี้
อะไร
เราก็มาอยู่ในรายการช่วง
<laughs> ช่วงนี้ชี้แน่
เอ้ยผิดเอ้ย อ้าวไฟ
เอา
ชิบหาย
เอา
เจ๊งไปแล้ว
เจ๊งพังแล้วไอ้สัตว์
เอางี้ เดี๋ยวเราตัดรายการไปเช้าเช้าพรุ่งนี้ไป
อืม
อ่าต่อจากเมื่อคืน
วิ่ง
เฮ้ย โอ้โหวันนี้ชัดเจน
ชัดเจนป่ะ
ชัดแจ๋ว
โอ้โหชัดแจ๋วเมื่อคืนมันมัน
เห็นทุกคัน
มันมืดไปหน่อย
เนียนทุกคัน
ใช่เอาดู
เมื่อคืนมืดนะ
นะเมื่อคืนมืด
มืด ช่างไฟก็
ช่างไฟก็โอ้โห
ไอ้เฮียหมุนไปหมุนมา
เออ ไฟหักพังไปแล้ว
กู ไม่ถ่ายแม่งแล้ว
ไฟพังแล้ว
นะเอ้า
เอาดู
ที่บอกว่านางฟ้าคุณเห็นไหมว่านางฟ้าจริงๆ
เออ จริงๆ
Yamaha r3 นะ วาย แซด เอฟ นะปี สองพันสิบห้า สีน้ำเงินเทาสภาพนางฟ้าไมล์ เจ็ดพัน โล
ครับ
มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะท่อ slip-on ปลายคาร์บอนยางเหลือท้ายสั้น นะไฟเลี้ยวแต่ง นะ รถแม่งโคตรใสอ่ะ
อืม
กันล้มก็มี
อ่ามีการล้มการล้มเครื่องก็มี
สีล้อเดิม นะ ไมล์ เจ็ดพัน โล อ่ะอันนี้มีครอบมีครอบ
อ่ามีนี่มี
มีครอบ เจ็ดพันโลแท้นะเว้ยเฮ้ย
เจ็ดพัน อืม
อ่ะ
เป็นไง
สุดจริง
สุด บอกบอกแล้วแม่งใหม่จริง
นะ หมายว่า
ใหม่ดิปะโถ
อ่ะเอาคุณเอามาคุณถอยมา
อ่ะ เอาถอยออกไปเลย
ถอยไป อ่ะพอ เลื่อนลงมา เลื่อนมาข้างหน้า ซี บี
มาอัน
Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบ นะสีดำ คาดเทาตัดเทานะสภาพรถคันนี้ถือว่านางฟ้าป้ายแดงเดิมสนิททุกอย่างนะ
เดิม
มึงได้ไปใช้นี่เหมือนได้เพิ่งออกมาจากศูนย์มาเนี้ย
ใช่
นะ ท้ายเดิมมี
ครับ
ท่อเดิมยังอยู่ ยางเดิมติดรถปีที่แล้ว
อืม
นะถัง แววฉ่ำกระจกเดิม นะกาดหม้อน้ำแถมมาเป็นของแต่งให้
กุญแจครบสองดอกเป๊ะๆครับ
นะตัวนี้ แจมีบุ๊กสวิตมี โซ่สเตอร์ได้เว้ยเฮ้ยโอ้โหคันนี้แม่งครบเครื่อง อ่ะ ไม่หนึ่งหมื่นสี่พันโล นะ โอ้นิ่มเว้ยเฮ้ย
อืม
นิ่มว่ะ
นี่มันเดิมๆอ่ะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้
นะ เซ็นเซอร์พักทงพักเท้าอยู่ครบนะ
คนลบ ไง
โคตรนางฟ้า โคตรนางฟ้า
ใช่
เมื่อกี้ลืมบอกราคาไป
เออราคา
ยามาฮ่า r3 คันนี้นะ อ้าวสวัสดีครับช่างไฟ
<laughs> ช่างไฟ
ช่างไฟในตำนาน ไอ้เหี้ย
<laughs>
ถ่ายหนังเรื่องแต่ก่อนเรื่องไอ้เนี่ย
เออ
ไอ้ ผมไม่เล็กแล้วครับ
อ่ะ
เรื่องนั้นเลยเป็นช่างจัดไฟอยู่
<laughs> อ๋อผมไม่เล็กแล้วครับเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยแข็งทั้งเรื่อง
<laughs>
<laughs> อ่ะเอ้า
เอา
r3 เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
สภาพนางฟ้าแบบนี้นะ ไปหาเหอะไม่มีแล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ r3 เนี่ยเจอแต่โทรมๆวัยรุ่นมันชอบขับแล้วก็ไม่ค่อยรักษารถแต่คันนี้แม่งใหม่จริง
ใช่ อ่า
นะ CB หกห้าศูนย์ อาร์ ปียี่สิบ นะ ปียี่สิบคันนี้
ครับ
เอาไปแค่นี้พอ เอ้ยไม่ใช่ปียี่สิบดิวะ ผมว่าผมผิดนะ
ปีไหน
ปีสิบเก้า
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 อ๋อปีสิบเก้า
เออ สองแสนเก้าพันบาท
สองแสนเก้าพันบาท
สองแสนเก้าพันบาทพอ
ใช่สองแสนเก้าพันบาท
นะ มา
อ่ะมาคันต่อไปเลย
ต่อ Ducati Monster 821 นะ 821 เอ บี เอส ปี สองพันสิบห้า นะ รถคันนี้แปะมา รถคันนี้แปะซ้ายมานะ
แปะซ้าย
ผมบอกเลยตรงเลยรถคันนี้แปะซ้ายมานะตำหนิก็คือนี่คอท่อ
อ๋อ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ล้ม
คอท่อ
ล้มแปะมา
แปะรอยอย่างนี้แปะถ้าสไลด์นี่รอยมันจะอย่างนี้
อืม อ่า
รอยมันจะขวาง
อันนี้คือจอดแล้วล้มมา
จอดล้ม นะ แล้วก็มี แฮนด์โดนถังหน่อยหนึ่งแต่ติดสติ๊กเกอร์ไปแล้วไปลักยิ้มนะก็ถือว่าไม่เป็นไรถังสีเดิม
อ๋อ ไม่น่าไม่น่าเกลียด
นะ slip-on by เอส ซี Project ท่อแท้เว้ยเฮ้ย
เออแท้จริงนู่น
ท่อแท้
อืม
นะ ตูดมด มีแล้วนะ โซ่สเตอร์ได้ ยางได้ ไอ เรียกว่าอะไร ไอ พูดไม่เป็นเลยวะ
อันไหน
เกียร์โยง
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 ชุดเกียร์โยง
กันล้ม นะ ก็ถือว่าครบเครื่อง
มาพร้อมสไตล์แฮนด์หมอบหมอบอันนอ
โอ้แฮนด์จับโช้คแฮนด์จับโช้ค แฮนด์จับโช้ค นะ คันนี้ตอนนี้ไมค์ขึ้น Desmo Service อยู่เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไป
อ๋อ
นะเดี๋ยวเรา reset ให้
ครับ
นะ ไมค์เดิมได้อยู่ประมาณ สามหมื่นกว่าโล
อืม
นะ เฮ้ยเสียงแม่งได้ว่ะเฮ้ย ด้วยเอกลักษณ์ที่มันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะ
อ่าเป็นคันเร่งไฟฟ้า
ถ้าเรากอรอบขึ้นมาเนี่ยเสียงท่อจะหายไป
เออ
อ่ะ
คือมันกอไม่ได้อะจนกับล้อหมุน
นะเอาดับเครื่อง คันนี้เอาแบบโจรจัดๆไปเลยแล้วกัน
อ่ะ
นะ คันไหนได้มาแพงก็ขายเกือบเท่าทุน
ใช่ ใช่
นะคันไหนได้มาถูกก็เอาราคาโจรจัดๆไปเลยในตลาดเท่าไหร่สองแสน
ราคาโจร สองแสน
สองแสนเก้าพัน
ใช่
ร้านใหญ่สองสองเก้า เอาไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห แม่งราคา ซี บี เลย
ไม่ใช่นี่แม่งราคาเจ็ดเก้าหก
อ๋อเจ็ดเก้าหกเลยเหรอ
เออ
เออ
นะ
เออใช่ใช่ใช่
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท
นะคันสุดท้ายคาวาซากิ
มา
Z800 ปี สองพันสิบห้า สีเขียว นะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นชิวหน้า ประกับแฮนด์โดมิโน
อืม
นะสายถัก
สายถัก
ครอบข้างครอบกุญแจคาร์บอน สติ๊กเกอร์
แล็บสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์ ลายคาวาซากิ Z800 สีเขียวลายเขียว
ครับ
นะแล้วก็จะมี slip-on ปลายทรง เอ อาร์ จากสำนักแต่งท่อใหม่
ไม่ซาฟารี
ซาฟารี อ่ะ ปีใหม่บอกเฮ้ยพี่ใหม่ขอท่อฟรีได้ป่ะ บอกไม่ได้ไม่มีท่อฟรีเรามีแต่ท่อฟู <laughs> โอ้โห
โอ้ นี่นี่คันนี้แม่งมี quickshift ด้วยนะเนี่ย
มี quickshift ด้วย
มี quickshift เนี่ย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 มี quickshift ด้วยนะ
โอ้โห เว้ย
สายซิ่งอ่ะเป็นไงมี
อ่า
quickshift
quickshift มีเว้ย
อืม
โซ่สเตอร์ได้เว้ยกันล้มมี
อืม
นะสายเอินเว้ย อ่ะ ไม้เท่าไหร่นี่มีวัดโวลต์
มีวัดวอน
นะโวลต์มิเตอร์ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
อ่ะ เดินนิ่มๆ
โอ้โหเสียงนิ่ม
เครื่องฟิตตาติดง่าย
โอ้โหติดมือมาก
โอเค นะ คันนี้เอาราคาโจรไป
ราคาโจร
แต่ว่ามันไม่ได้โจรจัดนะ
อืมไม่ได้โจร
Z800 คุณว่าผมขายทำไมราคาสูงจังคุณดูร้านอื่นเขาขายกันนะ
อืม
มันไม่มีรถแล้ว
ใช่
แล้วมันกลายเป็นรถกระแสขึ้นมาแล้ว นะ คันนี้เอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทพอ
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
รถปีสิบห้านะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
วันนี้ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ต่อจากเมื่อคืนสวัสดีปีใหม่ครับ